สวัสดีครับ กระดานแรกเดินหลัง7ไป10ครับ จะเล่นเป็นทรงดาว คู่ต่อสู้เป็นอีปุ้มได้3ตัวเรียงได้นะครับ เราเดิน82ก่อน เป็นอีปุ้ม ตรงนี้เราก็เสียบเป็น3ตัวเรียง เล่นแต้มนี้ครับ10 14ถ้าคู่ต่อสู้มาตา10นะครับ เราต่อลงไปเลย แต่ถ้ามาตา11เราไม่ต่อนะครับ หลบครับ ตรงนี้ถ้าจะเอาเสมอง่ายๆ ให้ต่อลงไปเลยนะครับ17 22แต่ถ้าจะเล่นยาวๆนะครับ ตัวนี้เลยครับ17 21คู่ต่อสู้กำลังคิดอยู่นะครับว่าเราเดินผิดหรือเปล่า15 10 หรือ26 22 ดี คู่ต่อสู้มากันเรา คิดว่าเราจะเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ก็เข้าไม่ได้จริงๆครับ เราเดิน3ไป8ก่อน3ไป8ครับ คู่ต่อสู้จะเดินอะไร22 18เราลง13 17ถ้าตัวนี้เราเดิน81นะครับ คู่ต่อสู้เข้าฮอตไม่ได้ ครับหมดเวลาคู่ต่อสู้ ถ้าเดิน22 18เราก็ลง13 17เป็นต่อเยอะนะครับ เดินก่อนครับ คู่ต่อสู้เล่นเป็นกองโจร ตรงนี้ถ้าใครถนัดหมากมาตรฐานนะครับก็26 23แต่ผมเดินเป็นอีปุ้มครับ คู่ต่อสู้แต้ม 1,700 กว่าๆถ้ารับเป็นหมากมาตรฐานน่าจะออกเสมอกันครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้10 15เรา28 24 10 14เราปิด คู่ต่อสู้แรกคนละตัว ตรงนี้ เรากันไว้ก่อนนะครับ31 27กันครับ ก็ปิดเฉยๆครับ22 17หรือ19 15ดีครับ เลือก22 17แลกกินคนละตัวเข้าฮอตก่อนครับ ถ้าเข้าตา30เราโยน23 19แล้วก็ฆ่าฮอตทิ้ง ถ้าแบบนี้ก็ต่อ2เลยครับ คนต่อไปครับ คู่ต่อสู้ย่อ ก็ยังย่อดูเชิงก่อน ไม่ขึ้นนะครับผมขึ้นเอง คู่ต่อสู้ย่อเป็น3ตัวเรียง3ตัวเรียงเดินก่อนนี่ จะเป็นรองหมากมาตรฐานหรืออีปุ้มนะครับ ถ้า3ตัวเรียงเดินหลังจะสูสีกันครับ กับหมากมาตรฐานกับอีปุ้ม ตรงนี้เราก็ต่อไปค้ำสูงไว้ก่อน เพื่อนๆก็อย่าไปเดินนะครับ3ตัวเรียงก่อน ถ้าไปเจอมาตรฐานหรืออีปุ้มจะเป็นรองนะครับ ถ้าเราจะเล่น3ตัวเรียงก่อน ก็ให้ขึ้นสูงไปเลยนะครับ อย่าย่อ ถ้าย่อมีโอกาสเจอหมากมาตรฐาน ไล่กิน จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้กันนะครับ31 27เราเดินขึ้นไปอีกตัว10 15ตรงนี้คู่ต่อสู้ไม่กันน่าจะพลาดแล้วครับ ต้องกันก่อนนะครับกันก่อนแล้วก็แทรกกิน
Hmm. Hmm.
กระดานสุดท้ายครับ ตรงนี้เป็นหมากกึ่งอีปุ้มกึ่งมาตรฐานนะครับ ต่อลงไปเลยครับ จังหวะนี้เรา 26 23 ก็ได้นะครับ แต่ตอนเล่นผมไปแบบนี้ครับ ปิดไปเรียบๆครับ 31 26 ครับ ถ้า 11 16 แพ้ง่ายครับ เราก็แทรกขึ้นไป ตรงนี้ถ้าเราจะเอาชนะนะครับ ต้อง 16 12 แล้วก็ไปเข้าฮอตตา 3 แต่ถ้าคู่ต่อสู้ชำนาญนะครับ รูปนี้จะไล่ยาก แต่ถ้าจะตัดเสมอง่ายๆก็ต่อไปเลยครับ 26 23 แบบนี้ คือกระดานแรกเราชนะมาก่อนนะครับ บางครั้งก็เอาแค่เสมอ ถ้าเราไปบีบเอาชนะ มันก็มีโอกาสพลาดได้นะครับ แต่แบบนี้คือเราบังคับเสมอเลย ถ้าคู่ต่อสู้ต่อ 71 เราไล่ 22 18 แบบนี้ก็แพ้ง่ายครับ คู่ต่อสู้พลาดขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ